การดูด้วยครับ5 5 5 ชาย 5 หญิง
ผู้ชาย 5 หญิง 5เด้อ
ครั้งเดียวนะครับ
กรรมการเช็คนักกีฬา สีเหลืองจับเชือกได้แต่อย่าเพิ่งดึงนะครับจับไว้เฉย
เดี๋ยวนะครับ ฟังสัญญาณก่อนฟังสัญญาณกรรมการ
ให้กรรมการเช็คจำนวนก่อน เอา
ระวังระวัง
นักกีฬาจับเชือก เตรียม เอาเลยเอาสีเหลืองกับชมพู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  เอา ยกเดียวชนะแล้วอะไร สีเหลืองชนะนะครับสีเหลืองชนะ เอารอบแรกนี่เอายกเดียว
อ๋อสีเหลืองชนะแล้ว
นะครับชิงชนะเลิศถึงจะเป็น2 ต่อ 3
สีเหลืองรอชิงครับสีเหลือง
เอาคู่ต่อไปครับสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับน้ำเงินกับแดงครับ นักกีฬาเตรียมเลยครับมาแล้วนะครับสีน้ำเงินก็จะประกอบไปด้วย
โอ้ยสีหนึ่งก็ไผ่คู่ต่อถูท่านมาอยู่
หนองพระอ้อม แล้วก็ประชาสามัคคี
กระโพดพ่อ
แล้วก็พรสวรรค์นะครับน้ำเงินมาแล้วเหลือสีแดงครับสร้างแก้ว3หมู่2หมู่กับโคกกลางหมู่4คำไผ่หมู่6ครับมาครับสีแดง
มาครับ5 5ครับ
สีแดงมาครับสีแดงมา
30 สักแก้วครับสักแก้วคำไผ่น้องขาโคกกลาง
อยู่ตรงไหนเนาะสีแดงนี่เนาะ
ชนะบ่ายบน
คือเต็นท์อยู่ใกล้ๆหนึ่งคือว่าเห็นนักกีฬาแบบที่นี่ สีแดงมาครับสีแดง
ไปใส่ละสีแดง
สีแดงอยู่ไหนเบิร์ดมาที่นี่
มาแม่มาแม่ผู้ใหญ่ชนะติไม่ต้องไปเอาเสื้อหรอกเอาแต่คนจากของบ้านมากเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดไม่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อ
โอ้มาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อก็ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อก็ได้
มา 5 5หญิง5ชาย5
เอาเดี๋ยวกรรมการก็จะเช็คจำนวนนะครับ
มาเลยมาเลย
อันนี้ทีมบ้านไหน
ว้าโทษคุณไหม
พรสวรรค์
สีน้ำเงินนี่สีน้ำเงินนี่หนองพระอ้อม
ครับ
ประชาสามัคคีแล้วก็พรสวรรค์นะครับสีแดงท่าแก้วโคกกลาง
มาแล้ว 5
พรสวรรค์ครับพรสวรรค์
และก็คำไผ่
ผู้ใหญ่อ่อน
เอา
5 คน5 คน
ชาย5หญิง5เด้อ
เสียโหโชคมณีวัสดุ1 2 3 4 5เหลือผู้หญิง
คือไม่มีผู้หญิงมาที่นี่สีแดง
5คน 5 คน
สีแดงผู้หญิงมาไหมสีแดงอ่ะนะ
ผู้หญิงผู้หญิงมาเถอะแม่คุณประคมกติกานี่ผู้หญิง5
ข้างมันขึ้นลายเลย
แพ้เปล่าเด้อ
ผู้ใหญ่ชนะตีเรียกผู้หญิงมาอีก5
ข้างมันขึ้นลายเลย
สักแก้วสักแก้ว
เอา
สักแก้วโคกกลางคำไผ่ระดมพลังด่วนต้องการผู้หญิง5 คนอาจารย์ขอเวลาแป๊บนึง
เอาพรสวรรค์พรสวรรค์สู้สู้พรสวรรค์
ขอเวลาแป๊บนึงผู้ใหญ่ชนะตีพี่น้องเขามา
สู้
เอาให้อีก5 นาที5 นาทีแล้วสีแดง
เอาจะบอกแม่บ้านมาจะใครก็เอามาเถอะ
อันนี้เป็นทีมพรสวรรค์นะครับบ้านพรสวรรค์
สีแดงผู้หญิง
โคกกลางโคกกลางไปใช้เบิร์ดนักรับมากันเนี่ยใช้ชุดนักรับเหมือนละมั้ยดึงรถอยู่ คำไผ่5ชุดงามอยู่บ้าน
โอ้ยสีแดงคือ ไม่3 นาทีถ้างั้นแพ้เปล่าเลยนี่
โอ้ยกีฬาสามัคคีถาแป๊บหนึ่ง
นาที
เป็นแต่ได้ว่าผู้ใหญ่ชนะเตะถามว่าได้ก็ ยกมือไหวเพชรซะ แค่ไหมครับ หมายบอกคุณได้ไหมบอกว่าหมายถ้ามาจะได้ผู้เดียวเขาเบาแล้วดิ
ครบแล้วกรรมการเช็คนักกีฬามาที่นี่
ตามกติกา
เอาทีมนี้ครบแล้วนะครับครบแล้ว
คุณนั่งอยู่โมเชครูวันถีอยู่โมหกครบ แต่เบิ่งได้ป่ะนี่ การเสียโอแล้วจริงได้เสียโอ
เอาอย่าเฝ้าเด้อ จับเฉยๆเดี๋ยว กรรมการเช็คนักกีฬาด้วยเช็คอีกรอบหนึ่งเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวไม่เปลี่ยนข้างนะครับครั้งเดียว
ยกเดียวจบเด้อ เอากรรมการเช็คครบเรียบร้อย นักกีฬาพร้อม
เฮ้ย
ไปไป
เอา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 
อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไร
เอาเอา
เอา
เกิดขึ้นได้ผู้ใหญ่ชนะ
เอา เอาเอาเอา เอา
สีน้ำเงินชนะนะครับสีน้ำเงินชนะสีแดง เอาให้พัก5 นาที น้ำเงินชิงกับเหลืองเลยนะครับ
ทีมบ้านพรสวรรค์ชนะนะครับพรสวรรค์ชนะ พรสวรรค์ชนะครับ
เอาเหลืองกับน้ำเงินเตรียมชิงให้สีน้ำเงินพักหายใจ3 นาทีสีเหลืองนักกีฬาเตรียมตัวเลยครับชิงชนะเลิศ รอบชิงที่2 ใน 3นะครับรอบชิง2 ใน 3นะครับจะเปลี่ยนทาง